ผมหาข้อมูลพี่หมดแล้วนะครับผมก็รู้ว่าพี่ทำอะไรอยู่
หาเขาคือ
ครับผม
คือคุณคุณคุยกับใครอยู่เนี่ย
ผมคุยกับคุณนิรันดร์นะครับคุณนิรันดร์
อ่าพี่รันใช่
อ่า
แล้ว
อ่านั่นแหละตัวพี่นั่นแหละนะครับไม่ใช่พระหลุดจำนำนะครับเป็นตัวพี่เอง
อ่า ครับ
และแล้ว อ่าข้อมูลนะครับพี่ผมผมบอกตรงว่าในประเทศไทยเนี่ยผมค้นข้อมูลได้หมดแต่ว่าเราไม่ได้ว่านู่นนี่นี่แต่ว่ามาคุยเนี่ยนะครับเรื่องคลิปที่ออกมาล่าสุดเนี่ยห้าชั่วโมงมั้งแล้วกล่าวพาดพิงถึงอมตะสยามเต็มๆนะครับ
ห้าชั่วโมง
พาดพิงถึงอมตะสยามบอกชื่อเลยเนี่ยอมตะสยามใจนู่นนี่นั่นใจเครื่องไม่เป็นบ้างอย่างนี้บ้างแล้วก็
อ่าอ่ามา
ก็ อ่าผมผมก็เลยเอ๊ะทำไมเขาพูดอย่างนี้ทั้งๆที่เราไม่เคยไปยุ่งอะไรกับเขา
อ๋อ
นะครับแต่ว่าผมให้ถ้ามีเบอร์เดี๋ยวผมผมก็เลยบอกรองผู้บัญชาการเนี่ยบอกให้ขอเบอร์คนนี้มาหน่อยเคลียร์เคลียร์ให้ผมหน่อยก็ก็เคลียร์ออกมาให้ผมผมก็เลยโทรหาพี่แล้วก็อยากคุยกันแบบลูกผู้ชาย
อ๋อ
นะครับ ผมอยากคุยกับลูกแต่จริงๆผมจะไปหาพี่ถึงถึงที่พี่ด้วยซ้ำนะครับ แต่
คือว่าคือ
เราคุยกันก่อน
คือท่านเข้าใจผิดแล้วว่าโอเคคือพระหลุดก็ให้ผมช่วยลงผมก็ลงให้แต่ว่าถ้ามีปัญหาผมก็จะเอาออก
อ่าพระหลุดนี่คือใครอ่ะพี่
อ๋อ
<laughs> ถ้าถ้าผมสืบได้หมดนะครับถ้าผมสืบได้หมดผมก็สาวถึงตัวจริงๆนั่นแหละแต่พี่เป็นคน
เออก็ก็ก็ดูไปแต่ว่าถ้ามันผิดข้อกฎหมายอะไรคุณก็ลองว่าว่าดูว่ามันตรงไหนที่เอออะไรที่มันทำให้คุณเสียหายอ่ะ
อ่ามันมันมีมันมีเดี๋ยวอ่าพี่พี่ลองเปิดดูนะครับคลิปคลิปที่ล่าสุดที่พี่ทำอยู่อะนะครับแล้วก็มันมีป้าติงถึงอมตะสยามอะนะครับ
อืมไม่ทำทำ
ผมผมเป็นราชการนะครับผมบอกไว้ก่อน
ไม่แล้วคุณคุณเป็นใครเนี่ย
แล้วผม อะไรนะครับ
คุณคุณเป็นใครเนี่ยที่โทรมาเนี่ยคุณเป็นใครเนี่ย
ผมเป็นใครเหรอผมเป็นเจ้าของนะครับ
เจ้าของ
เจ้าของอมตะสยามนะครับ
เจ้าของอมตะสยาม
อ่าปกติก็ไม่โทรไปคุยกับพี่หรอกแต่ผมถือว่า
ก็นี่ไงผมก็ยังงงอยู่ว่า
เราเป็นลูกผู้ชายเราคุยกันตรงๆอะไรนะ
อมตะสยามอมตะสยาม
อ่า คือพาดพิงผมมาเต็มๆอ่ะเด็กมันถอดข้อมูลออกมาหมดแล้วถอดถอดออกมาหมดแล้วทีนี้ผมบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวรอก่อนผมจะคุยกับเขาดูผมผมบอกตรงๆว่าเราเป็นหน่วยงานของของกึ่งราชการนะครับเราทำงานร่วมหน่วยงานราชการนะครับแล้วถ้าเกิดประเด็นแบบนี้นะครับมันก็จะผลเสียสำหรับ
พระเครื่องบารมีสมเด็จโตเหรอครับ
ผมเป็นอมตะสยามนะครับลองลองดูครับ
คือ
สถาบันตรวจสอบและวิจัยวัตถุโบราณนะครับ
เอ่อสถาบันตรวจสอบ
ที่ search ก็ไปเลยอมตะสยาม สองพันสิบเจ็ด อ่ะอันนั้นเป็นบริษัทเราจดไว้นะครับ
โอเค
แต่ว่าสถาบันที่เราตรวจสอบเนี่ยนะครับมันชื่อสถาบันตรวจสอบและวิจัยวัตถุโบราณอมตะสยามนะครับ อ่าพี่พูดออกมาเต็มๆเลย แล้วแล้วก็ข้อมูลเนี่ยอ่านักพี่บอกว่าก็ไปตรวจนู่นนี่นั่นกำหนดอายุไม่ได้ผมบอกแล้วเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนี้นะครับมีเครื่องอยู่สามที่นะครับอยู่สตน อยู่ที่กรมทรัพยากรและก็อยู่ที่นี่นะครับ อ่าผมผมคุยกันง่ายๆพี่มีอะไรมาคุยกันนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกอ่ะ เราถ้าเรายังไม่รู้จักกันเนี่ยผมไม่โจมตีใครทั้งนั้น
ไม่ก็คือเนี่ยผมผมจะบอกว่าถ้าตรงไหนคลิปที่มันนั่นคือผมเนี่ยเอาคลิปที่พระหลุดเขาทำแล้วเขาบอกให้ผมช่วยเอามาลงผมก็เอามาลง แต่ว่าถ้ามันผิดมันอะไรเนี่ยก็บอกมาแต่ผมจะได้เอาออก
ผมผม
ถ้าไม่
อ่าไม่เป็นไรพี่แต่ว่าเราคุยกันแล้วเดี๋ยวอ่าเผื่อมีโอกาสผมอาจจะไปเยี่ยมเยียนพี่บ้างเพราะว่าพี่ก็ทำเรื่องพระเครื่องถูกต้องไหมครับ
ครับ
อ่า เดี๋ยวอ่าพี่ว่า
คือจะจะจะเรียนให้ทราบว่าพระหลุดเนี่ยที่เขาทำพันเอ็กสถาบันพันเอ็กเนี่ยผมก็ไป อะไรอะดูคลิปช่องเขาแล้วผมก็มาเรียนเรื่องพันเอ็กไง เออแล้วผมก็ไปไปได้ข้อมูลไปเรียนกับพี่พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตบางแพเออของเพราะว่าของพี่โอ๊ตบางแพนี่มันน่าจะเป็นอะไรที่ง่ายกว่าการที่ตรวจสอบ แต่ทีนี้นี่เออผมไม่รู้ว่า คลิป คลิปไหนที่เดี๋ยว ล่าสุดแล้วกระบวนการตรวจสอบวัตถุโบราณนี่ใช่ไหม มันมีสามสิบสี่นาทีใช่ไหมที่บอกว่า มีอมตะสยาม
อ่ามีมีมีชื่อมาจากสยามอยู่ไหมครับ
อืม เดี๋ยว
แต่เรื่องคอนโดต้องมั่นใจว่าดี
อืม คือถ้ายังไงจะอะไรยังไงอ่ะให้ผมเอาออกหรือว่า
ไม่ไม่ไม่ได้พี่พี่คือคือเดี๋ยวต้องมาคุยกันก่อนครับเรื่องนี้ถ้าสมมติว่าพี่จะออกก็ต้องมาคุยกันแล้วก็มามาทำความเข้าใจกันนิดนึงนะครับว่า
ก็นี่ไงก็ปรับความเข้าใจอยู่คือผมเนี่ยเป็นคนทำ
การ
YouTube ผมกับพระหลุดเนี่ยไม่ได้รู้จักกันหรอกแต่ผมเคยส่งพระไปตรวจกับเขาพระผมไม่ผ่านเลย
อืมครับผม
เออแต่ทีนี้เรื่องถึงเรื่องก็คือว่าเออพอเขาเขามาพูดมาอะไรเนี่ยเออเราก็คิดว่ามันก็น่าจะมี มีข้อมูลอะไรที่ให้คนน่ะมามาฟัง ใช่ไหม เพราะว่าผมทำ
ครับผม
YouTube เนี่ยก็คือผมก็ต้องการยอดวิวต้องการยอดคนดู
เนี่ยคนพันเอ็กเดี๋ยวผมเปิดให้พี่ฟังพี่จะคิดว่าพี่คงจำได้
เออ
สวัสดีครับ
เนี่ย
วันนี้ไม่ได้นัดนะ
อ่า
แต่เดี๋ยวพอ
นี่เสียงพี่หรือเปล่าครับ
ไม่ก็พี่ก็ฟังดูเสียงผมกับเสียงนั้นมันเหมือนกันแค่ไหนอะ ใช่ไหม
อ่า
ณปัจจุบันนะครับณปัจจุบัน
แล้วพี่ก็ดูผมก็มีไลฟ์สดของผมอยู่แล้วมีมีมีที่เป็นนิรันดร์คนพันเอ็กอยู่แล้วมันคนละนั่นกันเลย
อ่าครับผมแต่ แต่ทีนี้เนี่ยในตรงนี้เราสืบค้นจาก
ช่องแต่ช่องผมเนี่ย เราเราจะเอาข้อมูลที่แบบว่าเออพอมันมันน่าสนใจมันเป็นสายอนุรักษ์มา มามามาค่อยลงแล้วก็ค่อยเออเผยแพร่ว่าเราจะศึกษาแบบไหนแนวทางไหนเนี่ยคือคนชมคนดูเนี่ยเขาก็พิจารณากันไป เพราะว่าววิธีที่จะเรียนรู้พระเครื่องเนี่ยมันไม่มีอะไรที่ชี้ชัดตายตัวหรอกว่าของใครถูกของใครผิด ใช่ไหมครับ
อืมครับผม
เออทีนี้ว่าอย่างอย่างผมดูของพระหลุดจำนำเนี่ยเอ๊ะผมส่งไปเขาก็บอกว่าไม่ชัดไม่ใช่เออแต่ผมมาดูกับโอ๊ตบางแพอ้าวทำไมเราไม่เริ่มต้นกับที่พระสมเด็จหลวงปู่นาคเลยล่ะเออผมว่าไอ้นี้มันน่าจะเป็นอะไรที่ใกล้เคียง ใช่ไหมครับแต่สิ่งที่เขามาพูดเนี่ยสิ่งที่พระหลุดเขาพูดเนี่ยเขาก็บอกว่า เอ่ออะไรอ่ะการการใช้เครื่องมือเนี่ยมันมีรุ่นนี่นั่นเออซึ่งผมไม่ถึงขนาดนั้นผมก็มีแค่กล้องพันเอ็กเท่านั้นเองอ่ะ แต่การไปตรวจไปยิงเซมอะไรเนี่ยผมว่ามันมันไม่สนุกไงมันเป็นการที่ว่าใช้จ่ายเกินไป ใช่ไหม
ครับผม
คือผมก็แค่นักสะสม
ครับ
เดิมทีเดิมทีอ่ะผมเป็นไกด์แต่ทีเนี้ย มันทำงานไม่ได้อ่ะมันติดโควิดมาสามปีใช่ไหม เออทัวร์มันไม่มีทัวร์มันไม่มีก็เอ้าไหนไหนพระที่บ้านเรามีแล้วก็มาทำดูแล้วเออทีนี้เขาเขามาพูดเรื่องการตรวจการนั่นเออเราเห็นว่ามันมันก็เป็นอีกอีกความรู้หนึ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนใช่ไหมครับ
อ่าครับผม เอาอย่างนี้พี่ใครใครเป็นใครเป็นคนเอาข้อมูลลงในระบบคอมพิวเตอร์ครับ
ก็พระหลุดจำนำอะครับ
พระหลุดจำนำ
อ่าแล้วทีนี้ก็ผมก็เอามามา rewrite ใหม่หนึ่งนิดนึงเพราะว่ามันเยอะ
อ่าไม่เป็นไรพี่ถ้าอย่างนั้นก็ตามนั้นแหละนะครับเดี๋ยวไม่กี่วันเราไปไปเยี่ยมพี่นะครับเดี๋ยวไปเยี่ยม นะครับเข้าเข้าไปไปพบเจอกันหน่อยนะครับ